บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครอบครัวเข้มแข็งทำให้สังคมเข้มแข็งตามไปด้วยและนี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นต้องเอาใจใส่กับครอบครัวด้วยกับเหตุผลต่อไปนี้นะครับนี่เป็นหลักการอิสลามพื้นฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาใจใส่กับสถาบันครอบครัวเป็นอย่างมากประการแรกเลยก็คือ อัลลอฮ์ไม่อนุญาตที่จะให้มนุษย์คนใดเกิดมาอยู่บนโลกนี้ นอกจากจะเกิดมาอยู่ในระบบของครอบครัวอย่างที่อัลลอฮ์ได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮันนัสอินนาคอลักนากุมมินซักรินวะอุนซาโอมนุษย์ทั้งหลายเราได้สร้างพวกเจ้ามาจากเพศชายและก็เพศหญิงดังนั้นแสดงว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเนี่ยได้อยู่บนระบบครอบครัวโดยปริยายมีพ่อและก็มีแม่เป็นอย่างน้อยถ้าเขาไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีลุงป้านะเอาอย่างน้อยก็จะมีพ่อและมีแม่วะบัสมินฮุมาริจาลันกะซีรอวะนิซาอาแล้วก็มนุษย์เกิดมาก็มีอัลลอฮ์ก็จะให้เป็นเพศชายเป็นเพศหญิงและจากเพศชายเพศหญิงนี้อัลลอฮ์ก็ให้มีเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายดังนั้นนี่คือความสำคัญของระบบครอบครัวธรรมชาติไม่มีมนุษย์คนใดเกิดมาอยู่บนโลกนี้นอกจากเขาจะเกิดมาอยู่ในสถานะของสมาชิกในครอบครัวนี่คือความสำคัญของระบบครอบครัวในเชิงธรรมชาติประการที่สองก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยกำชับให้ใคร ต้องดูแลใครที่เป็นฟัรดูอีนอกจากคนหนึ่งต้องดูแลครอบครัวโอเคใช่เราต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกลำดับถัดมาก็คือดูแลครอบครัวเพราะอะไรฮะเพราะคนที่อยู่ถัดจากนั้นไปเนี่ยบางคนอาจจะไม่สามารถจะดูแลคนอื่นได้ในสังคมแต่บางคนอาจจะสามารถดูแลได้เช่นบรรดานบีและรอซูลที่สามารถดูแลตัวเองคนในครอบครัวแล้วก็คนในสังคมโดยรวมกลุ่มชนของท่านเหล่านั้นได้แต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ต้องดูแลตัวเองและคนในครอบครัวได้ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ในซูเราะห์อัตตะฮรีมว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานู กูอันฟุซะกุม วะอะฮลีกุมนารอโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงปกป้องตัวเอง และครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกหมายถึงว่าการที่เราดูลำดับความสำคัญอันดับแรกเนี่ยต้องดูแลตัวเอง อย่าให้ตัวเองเป็นปัญหาของสังคมและเช่นเดียวกันอย่าให้คนในครอบครัวของเราโดยเฉพาะระหว่างสามีภรรยาหรือแม้แต่ลูกๆเองเนี่ยเราต้องดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัวใช่ไหมครับนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามในเวลาดุอานะร็อบบิจอัลนีมุกีมัสศอลาติวะมินซุรริยะติโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันเป็นคนดำรงละหมาดและให้ลูกหลานของฉันเป็นและให้ลูกหลานของฉันดำรงละหมาดหมายถึงว่าคนในครอบครัวเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบ นะฮะอย่าได้ละเลยแล้วก็ไปป้ายความผิดให้กับบางทีเป็นโรงเรียนบ้างเป็นทีเป็นสถาบันอื่นๆบ้างก็แต่ละคนคือ เราอาจจะให้คนอื่นช่วยดูแลลูกเราได้เช่นโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาต่างๆแต่ว่าอันดับแรกเลยคือเราต้องดูแลตัวเราเองแล้วก็ดูแลลูกหลานของเราประการที่3ที่บอกถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะครับก็คือหลักฐานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าผลงานชิ้นโบแดงของชัยฏอนทุกยุคทุกสมัยเนี่ยที่จะให้เกิดความเสียหายกับมนุษยชาติก็คือการทำลายสถาบันครอบครัว คือผลงานของชัยฏอนก็คือ อายุกิอาบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบักฎอสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นการเป็นศัตรูอัลอาดาวะความโกรธเคืองอัลบักฎอระหว่างมนุษย์ให้เกิดขึ้นและ ความขัดแย้งเกิดขึ้นสำคัญที่สุดระหว่างมนุษย์ก็คือระหว่างสามีภรรยาหรือระหว่างคนในครอบครัวดังนั้นแผนการในการทำลายสถาบันครอบครัวใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้เราทราบว่ามีชัยฏอนอยู่เบื้องหลังไม่ว่าชัยฏอนนั้นจะเป็นชัยฏอนที่เป็นยินหรือชัยฏอนที่เป็นมนุษย์ก็ตามที่ต้องการจะทำลายสถาบันครอบครัวดังนั้นนี่คือความสำคัญจากตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยที่บอกว่าผลงานชิ้นโบแดงของชัยฏอนที่จะทำลายมนุษยชาติคือการทำลายล้างหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ชัยฏอนหรืออิบลิสเนี่ยจะส่งสมุนของมันไปล่อลวงมนุษยชาติทำความผิดบาปต่างๆแล้วก็จะกลับมารายงานอิบลิส ชัยฏอนตัวหนึ่งก็จะมารายงานฉันทำให้มนุษย์ได้ทำความผิดนั้นนี้นี้นั้นอิบลิสก็บอกว่าไม่ได้มีผลงานอะไรใหม่ๆเลยจนกระทั่งชัยฏอนตัวหนึ่งบอกว่าฉันสามารถที่จะทำให้สามีภรรยาเนี่ยแตกแยกกันอิบลิสบอกว่าเนี่ยมันเจ้าเป็นชัยฏอนที่ยอดเยี่ยมทำผลงานชิ้นโบแดงดังนั้นผลงานชิ้นโบแดงของชัยฏอนคือการสร้างความแตกแยกระหว่างสามีภรรยานั่นก็คือจุดเริ่มของสถาบันครอบครัวนั่นเองและนี่คือ3เหตุผลที่บอกว่าเราจำเป็นจะต้องเอาใจใส่กับสถาบันครอบครัวเนื่องจากหนึ่งอัลเลาะห์ให้เราเกิดมาอยู่ในสถาบันครอบครัวคือมีพ่อมีแม่เป็นอย่างน้อยมีพี่มีน้องถ้าใครมีมากกว่านั้นก็คือลุงป้าน้าอาแล้วก็อันที่สองคืออัลเลาะห์กำชับไม่เคยกำชับใครให้ดูแลใครนอกจากให้เราดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวสำหรับคนที่อาจจะมีความสามารถมากกว่านั้นเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่แต่ละคนก็จะรับผิดชอบใหญ่กว่านั้นแต่อย่างน้อยที่สุดทุกคนต้องดูแลตัวเองและก็ดูแลครอบครัวและประการที่3ก็คือผลงานชิ้นโบแดงของชัยฏอนคือการสร้างความแตกแยก ให้เกิดขึ้นในสถาบันครอบครัวดังนั้นเราคือบุคคลที่ต้องเอาใจใส่กับครอบครัวดังนั้นครอบครัวถ้าดีแล้ว ถ้าแต่ละคนดูแลครอบครัวของตัวเองดีดูแลตัวเองดีดูแลครอบครัวตัวเองดีจะทำให้สังคมดีไปโดยปริยายอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์